สวัสดีค่ะ วันนี้แอดก็มีซีรี่ย์จีนมานำเสนออีกแล้วนะคะ คำสาปรักชายาผมขาว เรื่องราวของหลงเล่อ องค์หญิงแห่งราชวงศ์ฉีอานที่สูญเสียความทรงจำทั้งหมด เธอถูกจับคู่หมั้นหมายให้แต่งงานกับ องค์ชายจงเจิงอู้หยง องค์ชายแห่งอาณาจักรเป้หลิงที่อยู่ใกล้เคียง องค์ชายได้ปฏิเสธการแต่งงานในครั้งนี้ องค์หญิงหลงเล่อ องค์หญิงหลงเล่อจึงได้ปลอมตัวเป็นเจ้าของร้านโรงน้ำชาจันฉายภายใต้ชื่อ ม่านเหยา เพื่อภารกิจลับตามหาตำราภูผาชลธี ตำราล้ำค่าของตระกูลฉิน จนได้พบกับอดีตคู่หมั้นอย่างองค์ชายจงเจ้าวูหยง ซึ่งองค์ชายกลับตกหลุมรักม่านเหยาโดยไม่รู้ว่าที่แท้จริง เธอคือองค์หญิงหลงเล่อ ที่เคยปฏิเสธไม่ยอมแต่งงานด้วย และกว่าจะรู้ความจริงทุกอย่างก็เกือบสายไปเสียแล้ว สำหรับตัวแอด เนื้อเรื่องดำเนินสนุกดี บรรดาผู้ชายที่รักนางเอกในเรื่องคือดีทุกคนเลยและรักนางเอกมากทุกคน เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไง ลองติดตามชมดูกันนะคะ